แต่พอเราอยู่เฉยๆอ่ะใจอ่ะว่างๆโปร่งๆโล่งๆเบาๆสบายๆอ่ะ แล้วความรู้สึกอารมณ์ต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเกิด
ครับ
ให้อารมณ์เขาโชว์มาเนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นความรู้สึกก็ไปรู้แค่นี้เอง หรือเสียงมาปรากฏได้ยินปั๊บความรู้สึกก็ไปรู้แค่นั้นเอง
ครับ
เนี่ยธรรมชาติเขามีแค่นี้ อย่าไปเพิ่มอย่าไปเพ่งอย่าไปเอาเข้ามาอย่าบังคับเขาไว้ เนี่ยพวกนี้เราต้องไม่มีอะไรกับเขาเลยใช่ไหมฮะ อาจารย์มหานพรมีอารมณ์ร่วมด้วยไหมแบบเนี้ย เคยไหม
ก็
เพราะท่านทำมาสิบกว่าปีแล้ว ทำทุกรูปแบบ
พอ เห็นบ้างครับที่ที่โยมทั้งสองท่านว่ามา แต่มันมีของผมรู้สึกว่าเออช่วงหลังๆมานี้รู้สึกจะเห็นใจที่มันยินดียินร้ายกับอารมณ์บ่อยๆครับอาจารย์ เวลาร้อนมาก็รู้สึกหงุดหงิด
อ๋อ
เวลาเย็น มาอะไร ถ้ามันถูกใจครับมันก็ยินดีประมาณนี้ครับอาจารย์
อ่า
แต่มันก็จะมีตัวรู้อยู่บ้าง
อืม
อยู่บ้างบางทีถ้า อารมณ์หงุดหงิดส่วนมากมันมันของผมมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนิดนึงก็คือรู้
อืม
รู้แล้วก็ไม่ค่อยปล่อย
ครับ
นั้นใจของผมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับอาจารย์
เออถามนิดนึงว่าแล้วเมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างเนี้ยเคยรู้อย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนเนี่ยมันอย่างที่บอกครับอาจารย์มันเหมือนกับเป็นมีตัวจัดแจงครับอาจารย์ จัดแจงทุกทวารทุกอารมณ์ไปหมด
นั่นน่ะตัวจัดแจงน่ะทำให้ไม่รู้ตามธรรมชาติเขา
ผมเพิ่งเข้าใจชัด เข้ามาทุกทีว่าเออไอตัวจัดแจงเนี่ยปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างของความรู้แบบธรรมชาติจริงๆครับ ท่านอาจารย์ปณีถึงบอกว่าก็ก็อยู่เฉยๆอยู่ธรรมดาก็อย่าไปทำอะไรกับมัน
อ่าพอฟังแล้วรู้สึกยังไง
ไป พอ ตอนไหนครับอาจารย์
ให้อยู่เฉยๆอ่ะ
ทำไม่เป็นครับอาจารย์
<laughs> เฉยไม่เป็น
อยู่ไม่เป็น เฉยไม่เป็นจริงๆผมเป็นสิ่งที่ผมทำได้ยากมากที่สุดให้ผม
เพราะว่าการปฏิบัติมันต้องไม่เฉย
ครับ
นะฮะแต่จริงๆอ่ะการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วต้องไม่ทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษนั่นแหละคืออยู่เฉยๆ
ครับพอพอ เริ่มมารู้ปัจจุบันนี้ว่าเออคำว่าอยู่เฉยๆไม่ใช่ให้นั่งนิ่งอยู่เฉยๆให้นอนอยู่เฉยๆอะไรประมาณนั้นแต่หมายถึงว่า ไม่ทำอะไรเป็นกรณีพิเศษ พอที่มันเริ่มเข้าใจตัวนี้แล้วมันก็พอวางใจ ได้ครับอาจารย์ รู้สึกว่า มันมันมีไปทางหูทางตา ทาง จมูกไอ้ทางทางหูทางตาเนี่ยเพราะทางหูทางตาเนี่ยไปบ่อยครับอาจารย์ไปเร็ว เออไปเร็วอย่างนี้จะ ก็ มันก็ คล้ายๆกับว่า มันคล่องแคล่วบริหารคล่องแคล่วขึ้นครับอาจารย์ มันบริหารได้มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนมันรู้ไปทุกทวารทุกอารมณ์ไปทั้งหมดโดนรู้จนว่าเหมือนไม่เผลอครับอาจารย์
เออ ประเภทรู้ไปหมด
ครับแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนไม่เป็นอย่างนั้น
นะ
มันรู้แบบเผลอครับอาจารย์
จริงๆแล้วก็เขาเผลอเขาเป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
แต่เราไปทำไม่ให้มันเผลอไงตัณหา มันไปสร้างไว้ทำยังไงจะไม่ให้เผลอ แล้วถ้าไม่เผลอมันจะได้กลับมารู้ตัวจะได้รู้เป็นรูปเป็นนามไง เพราะถ้าเผลอๆไปแล้วมันไม่รู้เป็นรูปเป็นนาม
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพอรู้ว่าเผลอปั๊บมันก็จะเอามารู้เป็นรูปเป็นนามนะ
ใช่
แต่ทีนี้ไม่ต้องแล้วขณะที่รู้ว่าเผลอ มันก็รู้สึกตัวเป็นรูปหรือเป็นนามแล้ว เห็นไหมเอานามธรรมก็ตัวที่รู้ไง แล้วตัวที่ฟุ้งไปก็เป็นนามธรรม เห็นไหมมันก็รู้แล้ว
ก็คือรูป
แต่คิดว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ คล้ายๆกับตัวนี้ยังไม่ใช่ยังไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไร
มันที่เรารู้ในขณะนี้มันเหมือนกับว่านามและรูปมันบอกว่าตัวนี้เป็นรูปตัวนี้เป็นนาม แต่คำพูดของอาจารย์ ที่ที่ได้ฟังมา ตัว อยู่บอกต้องรู้ว่าเป็นรูปอะไรนามอะไร ตอนนี้ผมผมทำให้ผม
เหมือนมีคำสั่งว่าต้องรู้เป็นรูปเป็นนาม
ทำให้ผมทำกรรมฐาน ไม่เลิกเหมือนกันนะคำคำคำนี้ครับอาจารย์
เออ ผมก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วที่จะทำความรู้สึกตัวให้รู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ย เราไปสร้างมันขึ้นนะตัณหามันตัวสร้างขึ้นว่าไอ้การรู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ยต้องรู้แบบนี้ความรู้สึกตัวต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ธรรมชาติของมันจริงๆที่มันรู้สึกตัวมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดและที่เราเข้าใจหรอก และเรื่องรูปเรื่องนามก็ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจด้วย มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะมันเลยไปด้วยกันไม่ได้หากันไม่เจอ
พระอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยที่คำพูดของท่านอาจารย์ที่ท่านพูดไว้ว่าต้องรู้ว่าเป็นรูปอะไรนามอะไร
คือ
มันยังไงครับอาจารย์
คือรู้เลยความเป็นบัญญัติก่อนว่าสภาวะอันเนี้ยความรู้สึกแบบเนี้ยเขาเรียกนามธรรม
หมายถึง
สิ่งที่ถูกอย่างเงี้ยเป็นรูปธรรม
เราเรียนรู้มาอย่างดีอย่างนี้เลยครับอาจารย์
ใช่ต้องเรียนรู้ว่าสภาวะอย่างเงี้ยเป็นรูปอะไรหรือนามอะไรหมายถึงว่ารูปมันมีหลายรูปไง
ครับ
นามก็มีหลายนาม
ครับ
เนี่ยแล้วความรู้สึกที่รู้เนี่ยมันเป็นนามธรรม
ครับ
แต่สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมีทั้งรูปธรรมและนามธรรม
ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ฟุ้งไปเนี่ย มันเป็นนามธรรมนะ
ครับ
อ่านามธรรมตัวเนี้ยไม่ใช่อยู่ที่เราบอกนะ
ครับ
เออแต่ความรู้สึกที่รู้เนี่ยเป็นนาม
ครับ
เราต้องขยายความตรงนี้นิดนึงไม่ใช่ว่าไอ้รู้อย่างนี้แล้วเราไปบอกมันว่าเป็นนามมันคนละเรื่องกันนะ ไอ้ที่รูปนามนะเขาบอกให้รู้เขาไม่ใช่บอกให้เอาไปนึกบอกมัน สภาวะที่มันเกิดแล้วอ่ะ มันบอกแล้วว่าสภาวะอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้เป็นนาม สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนามเห็นไหมฮะ เอาอย่างเช่น ความรู้สึกที่ฟุ้งไปใช่ไหม
ครับ
ที่รู้ว่าฟุ้งอ่ะ
เป็นนามครับ
เป็นนามแล้วสิ่งที่ถูกรู้อ่ะที่ฟุ้งอ่ะ
นาม
ก็เป็นนามอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เราไปบอกเขาว่าไอ้นี่คือ เออเธอนี่เป็นนามฟุ้งนะไม่ใช่ความหมายอันนี้นะไม่ใช่บอกอย่างนี้นะ ถ้าบอกแบบนี้เขาเรียกว่า กินมังคุดทั้งเปลือก เห็นไหม เออเราไปบอกตัวชื่อเขาว่าเอาชื่อไปบอกเขาแต่เขาไม่มีชื่อเขาเป็นใบ้ไง แต่เขาบอกให้รู้สภาวะอย่างนี้ นะความรู้สึกแบบนี้นะเป็นนามธรรม สิ่งที่ถูกรู้แบบนี้เป็นรูปธรรม เป็นนามธรรมเนี่ยเขาบอกคือความหมายคืออันนี้นะฮะ อ่ะอย่างลมพัดมารู้สึกเย็น เราไม่ต้องไปบอกมันว่านี่รูปเย็นนะ ให้ความรู้สึกมันบอกเราสิเรารู้สึกยังไงเย็นหรือร้อนนะฮะ
ครับ
เนี่ยให้มันบอกเราบ้างดิให้ครูเขาบอกเรา เราอย่าไปสอนครูดิ เออมัวไปสอนครูอ่ะ จะไม่เจอนะไม่เจอไม่รู้จักครูอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะหาว่าครูนี่สอนยังไง ลูกศิษย์น่ะเรียนรู้ไม่เป็นเองเห็นไหม
ครับ
เนื่องจากสื่อความหมายตรงเนี้ย เราต้องเข้าใจว่าอาจารย์เขาสื่อให้รู้เรื่องอะไร มันต้องสอบถามความเข้าใจอ้าวเข้าใจยังไงท่านอาจารย์หา เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัว
จริงๆโดยปริยัติเนี่ยผมก็คล่องแคล่วนะครับอาจารย์ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามครับ แต่พอ ปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันก็กลับเอาคำพูดทั้งดุ้นเนี่ยไป ไปบอกนามและรูป เวลารูป ปวดเมื่อยรูปนั่งเมื่อยก็บอกสำทับเข้าไปอะไรประมาณเนี่ยครับมันก็จะบอกอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ทำให้สับสน และโยมอาจารย์ก็พูดอยู่สม่ำเสมอต้องที่บอกเพื่อจะให้มันกระจายคณะสัญญาแม้ไม่รูปเดียวนามเดียวหมดไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ ก็คล้ายกับว่าเหมือนตีไปหมดทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ คือถ้านึกบอกเนี่ยมันกระจายคณะสัญญาไม่ได้หรอกครับ
ครับ
มันพวกเดียวกัน
ครับ
กระจายไม่ได้เลย แต่ถ้าไปรู้สึกตามธรรมชาติเขาจริงๆอ่ะ
ครับ
เช่นความรู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปอะไรนามอะไรเนี่ยรูปแต่ละรูปไม่เหมือนกัน
ครับ
นามแต่ละนามไม่เหมือนกันเนี่ยความรู้สึกที่รู้นั่นนะฮะเขาจะกระจายความรู้สึกที่เขารู้เป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหม
ครับ
เช่น ถ้าเรารู้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยรู้โดยความเป็นเรานะทุกอารมณ์ทุกทวารเนี่ยเราหมดแหละเริ่มตั้งแต่เรายืนเราเดินเรานั่งเรานอน
ใช่ ครับ ครับ
เราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราถูกต้องสัมผัส เนี่ยมีเราอยู่หนึ่งเดียวนะ เนี่ย แต่เมื่อไหร่เรารู้รูปแต่ละรูปต่างกันนามแต่ละนามต่างกัน นั่นแหละเขากระจายแล้ว
อ๋อ
กระจายคณะสัญญาความสำคัญเป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงเนี้ย เขากระจายกันอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เราไปทำให้มันกระจายนะ เหมือนกับเอาตาก็อยู่ที่หนึ่งหูก็อยู่ที่รับอารมณ์ก็แต่ละอย่างไม่เหมือนกันใช้แทนกันก็ไม่ได้
ครับ ครับ
เออความรู้สึกแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ถ้าโดยความเป็นเราเนี่ยมันหนึ่งเดียวเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราถูกต้องสัมผัส
ครับ
เราชอบเราไม่ชอบมันมีหนึ่งเดียว ตัวมิจฉาทิฏฐิหรือสักกายทิฏฐิตัวเนี้ยมีหนึ่งเดียว
ครับ
แต่ทีนี้พอมารู้รูปแต่ละรูปต่างกันแล้ว นามแต่ละนามต่างกันแล้วรูปกับนามก็ต่างกันเนี่ยถ้ารู้แบบเนี้ยเขากระจายคณะสัญญาแล้ว
ครับ
เข้าใจแจ๋วแหววไหมล่ะ
เข้าใจครับอาจารย์ ผมเริ่ม
<laughs> เออ
เริ่มเห็นความสำคัญ มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการสนทนาพูดคุยครับอาจารย์ มัน เหมือนอย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือ มันทำให้เราไม่วนอยู่กับที่ครับอาจารย์ เมื่อก่อนถึงแม้ว่ามันมันจะมีความรู้สึกตัวบ้างแต่มันก็เหมือนกับวนอยู่กับที่ เพราะไม่ค่อยได้คุยไม่ได้พูดแล้วก็เวลาพูดเวลาคุยก็ คุยเรื่องเดียวมันคล้ายๆกับคุยไม่ต่อเนื่องหลายๆวันนะพระอาจารย์ เมื่อคุยต่อเนื่องไม่หลายวันมันก็เหมือนกับจบแต่เรื่องนั้น ไปแล้วความเข้าใจก็เหมือนเข้าใจก็เข้าใจแต่ว่าเวลานั้นก็ลืมหายหมดเหมือนเดิม มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรา ไม่มันมันไม่ได้มาคุยบ่อยๆและไม่ได้อยู่วิเวกด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับอาจารย์
อ่ามันเกี่ยวกับตัวนั้นแล้วมันเลยเข้าใจแบบไม่ชัดเจน
ครับ
นะแล้วมันก็ไม่ไปต่อ
ครับ
แล้วมันก็จะวนอยู่ที่เดิมได้
ครับ
นะ และอีกอย่างตัวที่เขา จัดแจงอยู่อะตัณหาก็คอยจัดทุกเรื่องทุกอารมณ์ทุกทวารนั่นแหละ
ครับ
ตัวนั้นอะมันก็จะวนทำวนเลิกนะ
ครับ
แต่พอมีความรู้สึกตัวขึ้นมาเรียกว่าตื่นรู้ตรงเนี้ย มันก็จะ
ครับ
หายแล้วไอ้ที่หลับไอ้ที่ง่วงอะไรต่างๆมันก็ตื่นแล้วไปแล้วสว่างโล่งไปแล้ว
ครับ
นะมันก็จะไม่งัวเงียแล้วพร้อมที่จะลุยต่อแล้วพูดง่ายๆนะไปต่อ
ครับ
ไม่ต้องมาวนอยู่แถวนี้แล้ว นะ ถ้าอยู่ในที่มืดอ่ะที่ไปทางไหนก็ไปไม่ถูกมันก็วนอยู่ที่เดิมมันเลย
ครับ
เออ เหมือนพายเรืออยู่ในอ่างกันนะวนที่เดิม ต่อมาพอเราเข้าใจจุดนี้ปั๊บเนี่ยมันพร้อมที่จะไปต่อได้เลยนะ
ครับ
มันก็จะหลุดจากตรงนี้ไปนะไม่ต้องมาวนอยู่ที่เก่าเนี่ย แต่อารมณ์ทวารวิญญาณมันก็มีเท่าเดิมนี่แหละ นะแต่ความเพียรสติสัมปชัญญะตัวเนี้ยเขาจะพัฒนาขึ้นเจริญขึ้นคล่องแคล่วว่องไว
ครับ
ปราดเปรี้ยวเนี่ยเขาจะพัฒนาแบบนั้นเลยฮะ
ครับ
เขาจะรู้ได้เองด้วยนะผู้ปฏิบัติจะรู้ได้เอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการฟังเนี่ยเป็นปัจจัยเริ่มต้นนะฮะ
ครับ
นะเขาเรียกว่าเป็นปัจจัย ปัจจัยที่อยู่อยู่ไกลอยู่ห่างหน่อยนะ
ครับ
ปัจจัยที่อยู่ห่างก่อน จะเรียกว่าปัจจัยภายนอกก็ได้
ครับ
ได้ยินได้ฟังบ่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาไว้เนี่ยฟังแล้วเข้าใจถูกนึงเนี่ย
ครับ
เป็นปัจจัย อย่างหนึ่งนะฮะต่อมาพอไปเจอกับสภาวะของจริงเขาเนี่ย
ครับ
มันได้จากการฟังแล้วเข้าใจถูกตัวนั้นแหละ แล้วก็เอามาใช้ถูกเนี่ยเรียกว่า เป็นปัจจัยภายใน เช่นมาเกิดความรู้สึกตัว รู้เป็นรูปเป็นนามนะตัวนี้นะ เขาก็จะได้ปัจจัยทั้งภายในและก็ภายนอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้จากการฟังเนี่ยปัจจัยภายนอกตรงนี้ก่อนเป็นสุตตมยปัญญาก่อน
ครับ
แล้วต่อมา ไอ้จินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาตัวนี้เขาก็จะตามขึ้นมานะเช่นมารู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปเป็นนามตรงเนี้ย เนี่ยถ้าถ้าเข้าใจตัวนี้แล้วก็เออมันได้จากการฟังนี้ก่อน
จินตามาได้ตอนไหนครับอาจารย์จินตามยปัญญา
จินตาตัวนี้ก็ได้จากการฟังมาก่อนฟังแล้วเข้าใจแล้วก็มาเจอกับอารมณ์เฉพาะหน้าตรงนี้นะนะ แล้วก็ตัวภาวนาตัวนี้ก็คือตัวปัญญาที่กำลังเจริญอยู่นี่แหละฮะเขาทำงานร่วมกันไปเลยนะ แต่
ครับ
เขาก็มีร่วมมาด้วยนะฟังแล้วเข้าใจถูกตัวเนี้ยนะฮะ ไม่ใช่ฟังแล้วคิดนึกปรุงแต่งอะไรแบบที่เราคิดนึกนะ
ครับ
ไอ้จินตามยปัญญาตัวเนี้ยปัญญาตัวนี้เขาไม่ไม่ได้มีการคิดนึกปรุงแต่งอย่างที่เราคิดนึกกันหรอกนะ
ครับ
พอเขาฟังแล้วเข้าใจสื่อความหมายตรงนี้เลย
อ๋อ
เขาสื่อให้รู้เรื่องอะไรอ่ะเนี่ยบัญญัติเรื่องอะไรและสภาวะเป็นยังไง เนี่ยเขาจะรู้ความต่างกันตรงนี้ด้วยนะ
ตัวนี้หมายถึงตัวจินตามยปัญญาเหรอครับ
ครับแล้วภาวนามยปัญญาตัวนี้เขาก็เกิดร่วมด้วยได้นะขณะฟังอยู่เนี่ยเอาถ้าเกิดความรู้สึกตัวนี้ขึ้นมานะ
อ๋อ
มีความรู้สึกตัวตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาจะร่วมเลยพอฟังแล้วก็ได้ปัจจัยตัวนี้ปั๊บเนี่ย ตัวจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาเขาจะเกิดร่วมกันเลย เขาไม่ได้มาแยกกันในนี่ก็ฟังไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวไอ้จินตามยปัญญาค่อยโผล่มานะแล้วภาวนาค่อยไปปฏิบัติโน่นนะบางทีมันไกลไป
มันมันมันไม่สักครู่นี้ผมสังเกตได้ว่าเออมันเกิด ร่วมกันในขณะที่พระอาจารย์คุยกับโยมอยู่
อ่า
ผมก็สามารถรู้ได้ในในในส่วนของทางเสียงก็ดีและก็มาทางทุกข์ก็ดีทางกายนะครับ
อ่า
มันก็รู้ได้มีมีมีความรู้สึกได้ครับอาจารย์
ใช่ อ่าตรงนี้ได้จากการฟัง
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วไงเนี่ยเป็นสุตตมยปัญญาตรงเนี้ย เขามีข้อมูลที่ถูกต้องไว้แล้วพอฟังแล้วเขาเข้าใจว่าเขาสื่อให้รู้เรื่องอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าเรื่องความรู้สึกตัวเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยเราเราก็
ครับ
พอตัวนั้นพอเราฟังปั๊บเนี่ยความรู้สึกตัวนี้ก็ขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อาจจะมารู้ทุกข์ก็ได้ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ครับ
แล้วต่อมาอ้าวกายที่กำลังนั่งก็ได้เสียงที่ได้ยินก็ได้คิดนึกปรุงแต่งก็ได้
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยเขาสามารถไปได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร เขาจะและตัวที่รู้อ่ะ เขาจะคล่องตัวของเขาอารมณ์ไหนเสนอมาก็พร้อมที่จะเรียนรู้ได้เลย รู้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปพากไปบอกเขานะเออพอเราบอกมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก
ครับ
นะและของจริงเขาก็นิ่งเป็นใบ เนี่ยอย่างโยม อึ่งพอทำปั๊บเนี่ย เมื่อก่อนหน้านั้นก็อาจจะไม่รู้แต่ต่อมา ทำแล้วรู้ไหม เออ เนี่ยเขาต้องรู้เองแบบนี้ แล้วที่รู้อย่างนี้เพราะได้จาก อะไรปัจจัยของเขา ได้จากการฟัง นะ ฟังแล้วก็เข้าใจถูกตรงนี้แล้วก็พออารมณ์อันนี้เกิดขึ้นความรู้สึกอันนี้ก็เข้าไปสัมผัสกายสภาวะตัวนั้นเลย เขาจะรู้เลยว่าเนี่ยเขาสื่อให้รู้เรื่องนี้นะเออไม่ใช่นึกให้บอกนะเมื่อกี้มีนึกมีบอกไหม เออเนี่ยเออเขารู้สึกแบบนี้แหละเนี่ยรู้แบบนี้แหละ แล้วก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่รู้แต่อาจจะรู้ตามไปก่อนแต่ก่อนมา อาจจะรู้ก่อนที่จะทำก็ได้เช่นมีปวดมีเมื่อยมีคันแล้ว เคยเห็นไหมเออเนี่ยเขาจะรู้ได้เลยเนี่ยเขาจะพัฒนาของเขา ใช่ไหมแล้วแต่เขาจะรู้ได้เนี่ย ไม่ใช่แล้วแต่เราให้เขารู้นะ แต่เราให้เขารู้เนี่ยมันจะเพาะเจาะจงแกต้องรู้ตรงนี้นะแกต้องสำรวมนะแกต้องสังเกตนะแกต้องใส่ใจทุกก่อนเปลี่ยนนะเนี่ยเรารู้แบบเจาะจงเอาไว้ คล้ายๆจะต้องตรงนี้เท่านั้นนะ แต่จริงๆของเขาว่า ไม่มีอะไรแบบนี้ล่วงหน้าแบบนี้เลยเวลาเขาเกิดอะ แล้วแต่เขาจะรู้แล้วก็รู้เฉพาะหน้าตรงนั้นแหละปัจจุบันตรงนั้นเลยไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เดือดร้อนก็มันหรอกใช่ไหมเขาปกติเราก็ไม่รู้แบบนี้เราก็ไม่เดือดร้อนอะไร
ครับ
แต่ตัณหาที่เขาคอยสร้างที่จะให้รู้เนี่ยถ้าเขาไม่รู้อ่ะเขาจะเดือดร้อนนะ เขาก็พยายามจะทำให้รู้เอาต้องทำอย่างนี้นะเดี๋ยวจะได้รู้นะต้องสำรวมไว้นะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ต้องมีแล้ว เลิกเลิกเลิกทำแบบนั้นทั้งหมดนะ แล้วให้เขาเป็นอิสระ นะ ไม่ต้องไปคุมขังเขาไว้แล้วเขาจะเรียนรู้ได้ไวทุกอารมณ์ทุกทวารเนี่ยมาเขาเขาไวมาก สติปัญญาเนี่ยเราฝึกฝนอบรมแค่นี้แหละ และอารมณ์ไหนจะมาเขาพร้อมที่จะรู้ได้หมดเลย เนี่ยสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาต้องรู้แบบนี้แหละ แต่ละอารมณ์แต่ละทวารเพราะกิเลสมันเกิดทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ อันนั้นสติปัญญาต้องรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ แต่ไม่ใช่ต่อไปนี้ต้องรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณนะอันนี้บอกให้รู้ว่ากิเลสเขาเกิดแบบนี้แหละแล้วแต่จะรู้ได้นะ ฟังแล้วรู้สึกเบาไหม
เบาครับอาจารย์รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับอาจารย์
เออ
แต่ก่อนมันเป็นตัวของอัตตาหมดครับอาจารย์ อันนี้ก็รู้สึกสบาย โล่งโปร่งไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนครับอาจารย์ ก็ ไม่ได้เป็นโรคความดันแล้วก็เป็นโรคเครียดเหมือนเมื่อก่อนครับอาจารย์ อันนี้ผม มีแค่นี้ครับอาจารย์ครับผม
อ่าแล้ว ยังมีอะไรอีกไหม เอาไม่มีบอย เอาไม่มีเลิกประชุมอ่า ก็ไม่มีแล้วนี่ก็เลิกคุยใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่มีปัญหามีอะไรสงสัยก็มาคุยกันใหม่ เดี๋ยวคืนนี้พักนี่นะนะ แล้วเมื่อไหร่ไม่ต้องไปกังวลกับมันหรอกอยู่ไปเถอะนะให้อยู่ได้ มาแบบไม่ปฏิบัติแบบเนี้ย เพราะว่า มีอยู่โยมที่เข้ามาแบบไม่ปฏิบัติเนี่ยบางทีมาแค่สามวันเนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะเออ แต่ถ้าหากว่าตั้งใจมาปฏิบัติเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ในใจ เคยเห็นไหม ใจอ่ะมันมุ่งไปแล้ว เราจะมาปฏิบัตินะ นะและสูตรสำเร็จที่เราเคยคิดจะปฏิบัติน่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวมันมาถึงปั๊บมันทำทันที ใช่ไหมฮะตอนเนี้ยมาไม่มีอะไรเลยแบบไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัติเนี่ยนะ แล้วก็ สถานที่มันก็ว่างแล้วก็อยู่เลยใช่ไหมฮะ แล้วแต่นะนี้ ให้ไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไปนะไม่ห้ามนะ <laughs> เอออันนี้เปิดไฟเขียวไว้แล้วเนี่ย จะผ่าไฟแดงก็ไม่ว่านะ
ขอบคุณพระอาจารย์ครับสำหรับการสนทนาธรรมวันนี้ครับพระอาจารย์
<laughs> ขออนุโมทนา
ก็ รู้สึกว่า เมื่อได้ผู้ชี้ทางแนะนำทาง รู้สึก เดินสะดวกครับพระอาจารย์ไม่เหยียบน้ำไม่ค่อยเหยียบตอเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ขอขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับอาจารย์ก็ถวายความเคารพครับอาจารย์ครับสการครับ
อ๋อ ครับ ขออนุโมทนาสาธุสาธุ ด้วยบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเจริญภาวนา กุศลทั้งหมดนี้จงเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งจริงในสัจธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดปฏิบัติธรรมได้สะดวกเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์อย่าได้ผุดได้เกิดอีกเลย
สาธุสาธุสาธุ